This knife has a straight edge on it, so it's very easy. And maybe in our world here, there lives a happy little mountain.
สวัสดีค่ะ วันนี้ก็กลับมาพบกับรถเมย์อีกแล้วนะคะ จาก Decathlon รัตนาธิเบศรเฮ้ มี sound effect เองนะคะ วันนี้นะคะสำหรับใครที่ work from home ตอนนี้กำลังเบื่อๆเลยนะคะ ไม่รู้ว่าจะมีกิจกรรมอะไรมาเต้นเย็นนี้เลยค่ะ หลังจากดูคลิปวิดีโอของรถเมย์นะคะ ทุกๆท่านต้องขยับกันแน่นอนเลย เพราะว่าสเต็ปที่รถเมย์เอามาฝากกันวันนี้ออกง่ายๆกันเลยนะคะ จากบ้าน เพราะฉะนั้นใครที่สนใจนะคะ ก็ไปชมกันเลย โอเคค่ะสำหรับเซตแรกนะคะ ให้ทุกๆคนนะคะที่กำลังชมวิดีโอจากทางบ้านนะคะ ยืนให้กันให้ balance ค่ะอย่างนี้เลย และ ก้าวออกไปเป็นสเต็ป 1 make sure นะคะว่าสเต็ปอยู่ตามนี้นะคะ 1 และสเต็ปที่ 2 2 เหมือนกับรถเมย์ไหมคะ 2 และ 3 ขึ้นนะคะ 3 ขึ้นสำหรับ 4 นะคะ หมุนกลับไปแล้วลงแล้วตบ 1 ครั้งนะคะ ทันไหมคะอีกรอบนะคะ สเต็ปที่ 4 หมุนลงและตบ ส่วนสเต็ปที่ 5 เอาเท้าซ้ายเนี่ยนะคะก้าวมาข้างหน้าพร้อมกันกับกระชากกลับไปด้านหลังและยกขาขึ้นเป็น 5 นะคะ พร้อมกันอีกรอบหนึ่งนะคะ 4 5 6 7 สเต็ปที่ 6 กับที่ 7 นะคะ อย่างที่เห็นเมื่อสักครู่นี้เลย ยกขาขึ้นไป ใช้เท้าซ้ายนะคะ ยกกับเขย่งถ้าใครยังทำไม่เป็นนะคะ ลองทำแบบนี้ก่อน ลองใช้เท้าซ้ายนะคะเขย่งขึ้นมา เพราะฉะนั้นเราจะได้เป็น 6 7 นะคะ ส่วนสเต็ปสุดท้ายเป็นสำหรับท่าสุดท้ายนะคะเป็นท่าที่ 8 เราจะกำหมัดขึ้นมาแบบนี้แล้วกระแทกลงไป 2 ครั้งนะคะ 1 2 เป็นสเต็ปที่ 8 ค่ะ เราจะเบิ้ล 1 2 แบบนี้เลยค่ะ เดี๋ยวเรามาลองรวมท่าจากเซตแรกดูนะคะ 1 2 3 4 5 6 7 และ 8 เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับเซตแรก ถ้าเกิดว่าได้แล้วนะคะ ก็ตามไปดูเซตที่ 2 กันเลยสำหรับเซตที่ 2 นี้นะคะ เรายังคงยืนกลับมาด้วยสเต็ปเดิมนะคะ เป็นท่านี้ และนับหนึ่งใหม่ค่ะ ด้วยการหมุนเป็น 1 และ 2 นะคะง่ายๆใช่ไหมคะ ลองดูอีกรอบนึงนะคะ 1 2 ได้ใช่ไหมคะ เราจะไปที่ step ครั้งที่ 3 เลยนะ 1 2 3 3 นี่คือการเอามือด้านซ้ายม้วนลงไปทางหัวนะคะ ตรงศีรษะหมุนกลับมานะเป็น 1 2 3 และ 4 จับมาอย่างนี้เราอาจจะเอียงเป็นตรงองศานี้นะคะ ลองดูอีกครั้งนะคะ 1 2 3 4 5 เราจะดูว่าในส่วนที่เราจะเวฟตรงนี้นะคะ ห้ามใช้ตรงที่เป็นสะโพกนะ เราใช้การที่เราจะใช้ตรงที่บริเวณที่เป็นตรงหน้าอกขึ้นไปนะคะ ก็จะเป็น 1 2 1 2 ถ้าเกิดว่าใครยังทำไม่ได้ก็ลองทำแบบนี้ดูก่อนนะคะ มันจะช่วยได้เยอะเลยนะคะ เป็นประมาณนี้ เปลี่ยนจากท่านี้เป็นลงต่ำลงแล้วก็เป็น 1 2 นะคะ โอเค เรามาลองรวมท่ากันอีกครั้งนะคะ 1 2 3 4 5 และ 6 7 สำหรับ 8 นี่นะคะ จะเป็นการ double 2ช็อตนะคะ ก็จะเป็น 8 อย่างนี้อีกครั้งนะคะ ทันไหมคะ เดี๋ยวรถเมย์จะพา replay ไปอีกหนึ่งครั้งนะคะสำหรับเซตที่ 2 ท่า 1 นะคะเป็น 1 2 3 4 5 6 7 8 นะคะ ตัวนี้ โอเค สำหรับเซตที่ 3 นะคะ เซตที่ 3 เราเริ่มต้นจากการที่เราก้าวเท้าซ้ายออกไปแล้วชูมือขวาขึ้นเป็นแบบนี้ 1 ถ้าอยากให้รู้สึก feel เท่ๆหน่อยเดี๋ยวเราลองย่อลงดูนะคะ ก็จะได้เป็น 1 อย่างนี้นะคะ และ 2 แล้วก็จะเป็นครั้งที่ 3 4 อย่างนี้นะคะ แล้วเราก็จะกลับมาที่ด้านขวาก็จะเป็น 5 นะคะ แล้วก็ 6 แล้วเราก็จะมา double ตรงที่ 7 แล้วก็ 8 อย่างนี้นะคะ มาดูกันเลยนะคะ ตอนรวมท่าแล้วจะได้เป็น 1 2 3 4 5 6 และ 7 และ 8 ค่ะ ค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะทั้ง 3 เซตที่ผ่านมาต่อไปเราจะเริ่มเป็นเซตที่ 4 กันเลยนะคะ เซตที่ 4 นะคะ ให้ทุกๆท่านที่ทำตามเมย์อยู่ที่บ้านตอนนี้นะคะ ยืนด้วย position แบบเดิมเลย แล้วก็ใช้มือขวานี่นะคะ วนกลับไปที่ข้างหลังหัวศีรษะของเรานะคะ เป็น 1 2 ไม่ยากใช่ไหมคะ 1 2 และ 3 4 ท่าที่ 3 ก็อย่างที่เห็นเลยนะคะ ดีดขึ้นไป 1 ครั้งนะคะ 3 4 พร้อมกันกับเอียงนะคะน่ารักน่ารักหน่อยนะคะทุกคน เป็น 1 2 และ 3 4 5 6 นะคะ ให้เราตั้งการ์ดกลับมาแบบนี้ และขานะคะ ใช้ขาขวานะคะ เป็นตัวดันไปก็คือ บิดนะคะเป็น 5 6 7 และ 8 ส่วน 7 และ 8 จังหวะ 7 และ 8 เนี่ยให้ทุกๆท่านเนี่ยนะคะก้าวขาขวานะคะไปที่ข้างหลังนะคะพร้อมกันกับยิงไปข้างหน้าเช่นแบบนี้เลยค่ะ 7 และ 8 นะคะส่วน 8 เนี่ยก็คืออารมณ์เหมือนกับเรา เอามือเนี่ยนะคะไปทางศีรษะแล้วก็ผลักตบกลับมานะคะเป็น 7 และ 8 แล้วก็เก็บขาเข้ามาแบบนี้ค่ะเพราะว่าเราจะต่อกันเซตต่อไป 1 2 3 4 5 6 7 และ 8 ต่อไปมาเริ่มเซตที่ 5 กันเลยนะคะ เดี๋ยวท่าแรกสำหรับเซตที่ 5 นะคะ จะเป็นพื้นฐานสำหรับการเต้นฮิปฮอปเลยนะคะ ง่ายๆนะคะ เดี๋ยวลองทำตามรถเมล์นะคะ ก้าวขาขวาเตะไปข้างหน้า 1 ครั้ง 1 และเก็บแล้วเอาขาซ้ายนะคะ ออกไปข้างหน้านะ แล้วกว่าที่เราจะเก็บขาซ้ายเนี่ยเราต้องเตะเขาก่อน เตะขาซ้ายแล้วก้าวขาขวา เตะขาขวาแล้วก้าวขาซ้ายนะคะ จังหวะนี้ก็จะได้เป็น 1 และ 2 3 และ 4 ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ เดี๋ยวทำไปพร้อมกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ 1 และ 2 3 และ 4 ต่อไปเป็นจังหวะที่ 5 6 7 8 นะคะ เราจะมีการหมุนกันเล็กน้อยนะสำหรับจังหวะที่ 5 นะคะ ให้หันกลับมาแล้วจับเป็น 5 และ 6 ต่อไปเราจะลงเป็น twerk นะคะ 7 และ 8 นะคะ แบบนี้แล้วเราก็ลงไป 1 ครั้ง เป็นจังหวะ 8 พอดีนะ เพราะฉะนั้นในเซตที่ 5 นะคะ เดี๋ยวเรามาลองทำตามรถเมล์กันอีก 1 ครั้งนะคะ ว่าจะเป็นเซตที่ 5 มีท่าอะไรบ้างเนาะ พร้อมแล้วนะคะ ไปกันเลยค่ะ 1 และ 2 3 และ 4 5 และ 6 7 และ 8 และลงค่ะ สำหรับเซตที่ 6 นะคะ เซตนี้เนี่ยค่อนข้างที่จะแปลกนิดนึง เพราะว่าเราจะไปนับ 1 กันด้านหลังอย่างนี้เลยนะคะ 1 นะคะ ให้เอาขาชิดแล้วก็ก้มลงไปให้ได้มากที่สุด เรานับเป็น 1 นะคะ แล้ววิ่งหมุนกลับมาเป็น 2 ทันไหมคะ ลงนะคะเป็น 1 2 3 นะคะ 3 เราก็แค่แบบเปิดขึ้นไปจากนี้นะคะ 3 ยืนปกติเลยค่ะ ถ้า 3 ก็ 3 แล้ว 4 นะคะ เราจะเหมือนกับยกมือพนม แต่ว่าเราจะปัดมันมาฝั่งนี้ ก็จะได้เป็น 3 4 5 ส่วน 5 นี่นะคะ เราจะเขาเรียกว่าอะไร พนมมือลงไปข้างล่าง แล้วก็พร้อมกันกับ อย่างนี้นะคะ <laughs> พร้อมกันกับอย่างนี้ ก็จะได้เป็น 3 4 และ 5 นะคะ ขึ้นมา แล้วก็จะเป็น 6 6 นะคะ เอามือมาวางไว้ตรงท้ายทอยนะคะ ม้วนเขาขึ้นมาหน่อย ก็จะเป็น 6 นะคะ ช่วยเพิ่มท่านะคะ เป็น 6 แล้วก็ 7 8 อย่างนี้นะคะ 7 8 นี่คือไปอย่างนี้เลยค่ะ 7 8 นะคะ โอเค เดี๋ยวเรามาลองรวมท่ากันอีกหนึ่งครั้งนะคะ ก็จะได้เป็น 1 2 3 4 5 6 7 8 อย่างนี้นะคะ แล้วท่าสุดท้ายนะคะจะมีแค่ 1 เท่านั้นเอง เราจะจบท่าด้วย เตะขึ้นไป 1 ครั้งแล้วก็ 3 4 อย่างนี้นะคะ จบแล้วนะคะสำหรับขั้นตอนวิธีการทำเซตที่ 6 นะคะ ทันไหมคะ ถ้ายังไม่ทันเดี๋ยวลองทำตามรถเมย์อีก 1 ครั้งนะคะ ก็จะได้เป็น 1 2 3 4 5 6 7 8 แล้วก็จะเป็นเตะขึ้นแล้วก็ 3 4 อย่างนี้นะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะทั้ง 6 เซตที่ผ่านมานะคะ เดี๋ยวเราจะมาลองเต้นรวมกันไปพร้อมๆกันอีก 1 ครั้งนะคะ ถ้าพร้อมแล้วนะคะ 5 6 7 ไป 1 และ 2 3 และ 4 5 และ 6 7 และ 8 ไป 1 2 3 4 5 6 7 และ 8 ไป 1 2 3 4 5 6 7 8 1 2 3 4 5 6 7 และ 8 ไป 1 2 3 และ 4 5 และ 6 ไป 7 และ 8 ลง 1 2 3 4 5 และ 6 และ 7 และ 8 จบแล้วค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะทุกคนสำหรับ 6 เซตที่เมย์นำมาฝากทุกๆท่านในวันนี้นะคะ ใครที่พร้อมที่จะโยกย้ายกันแล้วนะคะ ใครที่สนุกสำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมคอมเมนต์มาบอกกันนะคะว่าท่านี้ยากเกินไปหรือว่าท่าไหนหรือว่ามีท่าไหนที่อยากจะแนะนำใครที่อยากจะให้รถเมย์ทำคลิปดีๆแบบนี้อีกนะคะ ก็คอมเมนต์กันมาใต้คลิปนี้ได้เลยนะคะสำหรับวันนี้นะคะรถเมย์ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้ากับคลิปดีๆแบบนี้นะคะสำหรับวันนี้ต้องขอขอบคุณแล้วก็สวัสดีค่ะ บ๊าย บา
This knife has a straight edge, easy.
ย
And maybe in our world here, there lives a happy little mountain.